ยายเราไหล
เออ
เราหลูมุมกล่องจะบอกไปปุ๊บเขากองพอดีเลย
เราไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์สด
เดี๋ยวก็จะหาแบบเล่าเนี่ยล่ะ หาเห็ดที่เล่าด้วยกันละจังหน่อย
โอ้แม่เราหูหอบดีมากที่เราคุณอยู่กับพอดีของเราหาแม่แล้ว เราสิทายเอา
ตอนนี้เราจะเข้าซุ้มอาหารนะครับ
น่าอะไรดีเนาะ
ไปดูอาหารในซุ้ม จะมีลอตเตอรี่ขายนะครับ ที่นี่มีลอตเตอรี่ขาย
ยี่สิบบาท
ลอตเตอรี่ขายคู่ละ
สองร้อย
สองร้อยครับ ใครสนใจรางวัลก็เชิญที่นี่นะครับ หน้าสวนหน้าสวน แถบนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหาร แล้วก็จะมีของฝาก
ทีอยู่ข้างหน้าแม่เห็น
มีแมลงด้วยนะครับ แมลง
ที่เขาบ้านไปบีบเป็นเป็น เป็นแท่งเลยนะ ของมันใจอยาก
ของกินเยอะมากๆ
บุรพการเพิ่นบีบเนื้อเนื้อเอาเนื้อไว้ให้เลยนะ
ซุ้มนี้ข้าวมันไก่ครับขายดีครับหมดเลยครับ
นี่
ตาลกล่องละยี่สิบบาทนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นของฝากครับขนม ทองม้วน อันนี้ก็จะเป็น ของอร่อยของอร่อย ซุ้มอาหารยาวเยอะ เนี่ยๆก็นั่งพัก กินส้มตำได้นะครับ ร้านส้มตำก็มีขนมจีนน้ำยาก็มี
บ้าน <laughs> บ้านหัวน้ำกันเลยที บ้านดอนลี่เลยที
ซื้อไปเยอะเลยครับ
ฝากฝาก
ของฝากของฝาก
ขาวจ้าแม่
อันนี้ก็จะเป็น กบย่างครับกบย่าง
ย่านี่ใส่ละรถทุกคน
กบย่างสวยๆน่ากิน
อันนั้นเด
เอา ของฝาก
ตกลงมาที่แม่ที่สอง โอ้ย
อุ้มเอาอุ้มเอา ข้าวโพดต้ม วิวทิวทัศน์โดยรอบนะครับก็จะ สวยงาม มีน้ำหนัก บ้าง